นะครับอันนี้คือไก่ที่ลวกได้อย่าง perfect นะครับหมักแล้วก็มีความนุ่ม ไก่นะครับมีความนุ่มมาก สวัสดีครับเชฟทักนะครับผมทุกคนก็อยู่กับผมในรายการไร้สาระนะครับรายการที่เล่าเรื่องวิทยาศาสตร์ทางอาหารและทริคการทำอาหารที่ไม่ไร้สาระนั่นเองครับสำหรับเมนูวันนี้นะครับคืออกไก่นุ่มนะครับ pain point หรือสิ่งที่เศร้ามากสำหรับคนกินอกไก่คือ1เขาต้องการลดน้ำหนักเพราะมันไขมันน้อยเนาะแต่กินยากไงครับเพราะว่าอกไก่ทุกคนทราบอยู่แล้วอกไก่เป็นเนื้อสัตว์ส่วนที่ไขมันน้อยมาก ข้อที่1นะครับไขมันน้อยข้อที่2มันเป็นเนื้อสัตว์ที่โครงสร้างโปรตีนนะครับชิดกันพอไขมันน้อยไม่พอพอมันสุกนะครับโปรตีนมันจะมาชิดกันชิดกันไม่พอมันบีบน้ำออกไงเพราะตอนแรกมันมีน้ำอยู่ระหว่างโครงสร้างโปรตีนเนาะพอมันสุกสุกโปรตีนเข้ามาหากันก็บีบน้ำออกอกไก่เลยแห้งแล้วยิ่งถ้า overcook นานๆนะครับให้ความร้อนเยอะหรือนานเกินไปก็จะมีความสากคล้ายแบบคล้ายกินพวกเปลือกไม้อะเนาะเคยสงสัยไหมครับว่าอกไก่ตามร้านสะดวกซื้อนะครับทำไมเวลาเราไปซื้อเขาอะมันมีความชุ่มฉ่ำมันมีความนุ่ม สงสัยไหมครับว่าเขาทำกันยังไงนะครับจริงๆมันจะมีสารหลายตัวที่คนทั่วไปอย่างเรานะครับอยู่ที่บ้านเนี่ยหาซื้อยากแต่วันนี้ ผมจะสอนแบบวิธีการที่ง่ายมากเลยนะครับผมการที่เราจะทำให้อกไก่นุ่มและชุ่มฉ่ำก็ต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาอกไก่มันแข็งเพราะอะไรนะโปรตีนมันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับพอเจอความร้อนเสร็จปุ๊บมันหดหดเข้าหากันก็เลยแน่นแล้วก็คายน้ำออกก็เลยอกไก่ก็เลยแห้งแล้วก็แข็งเราก็ต้องหาสารอะไรที่เข้าไปในอกไก่ แล้วมันดามไม่ให้โปรตีนมันหดตอนสุกคือมันสุกนะแต่ปกติถ้าไม่มีของดามมันก็จะหดแล้วก็คายน้ำแต่ถ้ามันมีของที่มันมาดามเวลามันสุกมันก็หดไม่ได้สิ่งเหล่านั้นคือ2อย่างนะครับเกลือกับเบกกิ้งโซดา2ตัวนี้นะครับมันจะทำงานร่วมกันเกลือช่วยจับน้ำแล้วเบกกิ้งโซดามันก็จะเข้าไปขวางไม่ให้โปรตีนเนื้อไก่อ่ะพอมันจะหดมันก็ขวางไว้ทำให้โปรตีนเนื้อไก่อ่ะอุ้มน้ำได้ดีแล้วก็มีความนุ่มชุ่มฉ่ำนะครับอันนี้คือหลักการของอกไก่นุ่มนั่นเองนะครับฟังหลักการกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ วัตถุดิบของเรานะครับมีอกไก่นะครับน้ำเปล่า เกลือเบกกิ้งโซดาแล้วก็ผงปรุงรสรสไก่นั่นเองครับ อกไก่นะครับเวลาเลือกซื้อนะครับ เวลาจะดูยังไงว่าให้มันสดนะครับหนึ่งกลิ่นเลยครับดมถ้ามีกลิ่นสาบๆรู้เลยยังไงก็ไม่สดนะครับข้อ2มันจะมีลักษณะเงาและยังไม่ซีดถ้าเก่าแล้วมันจะมีลักษณะที่ซีดๆนะครับเขาเรียกว่า pale สีมันจะ pale อันนี้เป็นลักษณะเนื้อสัตว์ที่ไม่ดีเพราะส่วนใหญ่คนกินอกไก่คือต้องการคุมน้ำหนักใช่ไหมครับก็ต้องการโปรตีนล้วนๆเอาหนังออกเสร็จปุ๊บ ล้างเบาๆแล้วเตรียมไว้นะครับเกลือไม่มีอะไรเลยครับเป็นเกลือป่นเฉยๆเบกกิ้งโซดาไม่ใช่เบกกิ้งพาวเดอร์นะครับหลายคนดูผิดนะเบกกิ้งพาวเดอร์มันจะผสมกรดผสมแป้ง คุณสมบัติจะอ่อนกว่าเบกกิ้งโซดาให้เลือกเบกกิ้งโซดานะครับ น้ำเพื่ออะไรครับก็ทำให้ไก่ชุ่มฉ่ำแล้วก็เป็นตัวทำละลายเกลือกับเบกกิ้งโซดาแต่พอเราใส่น้ำเปล่าลงไปเนี้ยข้อเสียคือ กลิ่นรสไก่มันจะโดนเจือจางลงคือนุ่ม แต่เราจะรู้สึกว่ามันไม่อร่อย เพราะว่า รสชาติไก่มันโดนเจือจางด้วยน้ำผมเลยจำเป็นที่จะต้องบูสต์รสไก่ด้วยผงปรุงรสรสไก่นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่จำเป็นนะครับผงปรุงรสรสไก่ใส่ทำให้มันมีกลิ่นไก่กลับมาเหมือนเดิม เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันได้เลยนะครับ ง่ายมากๆครับ ใส่เครื่องปรุงทุกอย่างรวมกันเลยครับ เกลือเบกกิ้งโซดานะครับ อันที่3นะครับผงปรุงรสรสไก่ทำให้ กลิ่นรสไก่มันกลับมา เพราะเดี๋ยวเราจะใส่น้ำน้ำมันจะทำให้ไก่มันจืดนะครับ น้ำเปล่านะครับ สัดส่วนดูดีๆนะครับ เพราะว่ามันต้องเป๊ะมาก อกไก่ 1 ชิ้นเนี่ยประมาณ 200-220 กรัมนะครับ ใช้น้ำเปล่า 1 ถ้วยตวงนะครับใส่ลงไป เพราะฉะนั้นวันนี้ผมมีอกไก่ 2 ชิ้นใช่ไหมผมก็ใช้น้ำเปล่า 2 ถ้วยตวงนะครับ ใครอยากได้ไก่มากกว่านี้ 10 ชิ้นก็คูณวัตถุดิบเอาด้วยน้ำหนักนะครับ คนให้ละลายนะครับ คนแค่ประมาณ 10 วินาทีนะครับ เพราะว่าน้ำเยอะนะครับ เกลือเบกกิ้งโซดาผงปรุงรสมันละลายน้ำดีมาก พอ ทุกอย่างละลายแล้วนะครับ อกไก่ของเราที่ลอกหนังแล้วเราก็จุ่มลงไปได้เลยนะครับ จุ่มลงไป แค่นั้นเองไม่ต้องไปทุบไม่ต้องไปอะไรมันเพราะว่าถ้าทุบอกไก่ แล้วกล้ามเนื้อมันพัง มันก็จะอุ้มน้ำได้แย่ลงถามว่านุ่มไหมนุ่มแต่ไม่ฉ่ำนะครับ ถ้าใช้ส้อมจิ้มก็เหมือนกันมัดกล้ามเนื้อจะโดนทำลาย แต่ว่าไม่ฉ่ำแล้วอยู่อย่างเงี้ยครับ อย่างน้อยนะครับ 12 ชั่วโมงสามารถหมักได้นานกว่านั้นได้ถึง 48 ชั่วโมงโดยที่ไม่เสีย เพราะเรามีเกลือมันจะช่วย preserve ทำให้ไม่เน่านะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็แช่เย็นนะครับ แล้วเดี๋ยวอีก 12 ชั่วโมง เราจะมาต้มไก่ที่แสนนุ่มกันนะครับ เนี่ยไก่แล้วนะครับ ก็อยู่ในน้ำเกลือเขาเรียกว่าน้ำไบรน์นะครับ 12 ชั่วโมงแล้ว ก็ความจริงดูด้วยตาไม่ได้แตกต่างอะไร แต่ลองชั่งน้ำหนักนะครับ น้ำหนักมันจะเพิ่มมาประมาณ 10-15% นะครับ เพราะว่าน้ำมันซึมเข้าไปในไก่แล้วไก่ก็จับน้ำเอาไว้นะครับ ทีนี้ พร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาต้มน้ำเพื่อต้มไก่กัน แต่ความจริงผมจะใช้คำว่าลวกนะ เพราะว่าต้มมันต้องเดือด เหมือนเดิมครับ ห้ามน้ำเดือดนะครับ ให้น้ำแบบอุ่นๆไว้คล้ายๆซูวีแหละ อันนี้คือหลักการที่ทำไมซูวีแล้วไก่นุ่ม เพราะน้ำมันไม่ได้ร้อนมากนะครับ น้ำเปล่านะครับ ไม่มีปริมาณนะ เอาให้ท่วมไก่ก็พอ แต่เทคนิคเนี่ยคือให้เอาน้ำที่ใช้หมักไก่ มันจะมีความเค็มกับรสชาติไก่นะครับ ใส่ลงไปด้วยทำให้ รสชาติไก่มันไม่ออกมา เพราะมันมีเกลือกับรสชาติของผงปรุงรสที่เราใส่ลงไป ใส่ไปแค่ 2 ช้อนพอครับ ไม่ได้ให้เค็มนะครับ ให้มันมีรสชาติแบบอ่อนๆ แล้วเราก็ เปิดไฟเลยครับ อุณหภูมิที่เหมาะสมนะครับ คือต่ำกว่า100 องศาช่วง 80-90 นะครับกำลังดี เดี๋ยวเราพอใส่ไก่ไปปิดฝาไว้รอ 10 นาทีก็สุกเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูน้ำกันนะครับ อันนี้คือน้ำต้มนะครับ มีน้ำเปล่ากับน้ำที่ใช้หมักไก่นะครับ ตอนนี้ก็ไม่ต้องให้มันเดือดมากก็ได้ให้มันควันขึ้นเยอะๆ อุณหภูมิก็อยู่ช่วง 70-80 นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ เอาไก่ที่เราหมักไว้แล้วอย่างน้อย 12 ชั่วโมงในน้ำเกลือนะครับ ใส่ลงไปเลย นี่นะครับไก่ซูวีที่มันนิ่มอ่ะเพราะเขาใช้อุณหภูมิต่ำระยะเวลานานๆผมก็จะใช้น้ำไม่เดือดนะครับพยายามประคองไม่ให้น้ำเดือดให้มันมีควันตลอดเวลาแล้วก็ ปิดฝาไว้นะครับ รอไว้ประมาณ10นาทีไก่จะสุกแบบ perfect เลยครับ แล้วเดี๋ยวอีก10นาทีมาดูกันครับ ตอนนี้ก็ครบเวลาแล้วนะครับประมาณ10นาทีอย่างน้อยนะครับทีนี้มาดูกัน นี่ครับ ชิ้นนี้ขึ้นมาก่อน ไก่ก็จะไม่ได้หดมากนะครับเพราะว่า เรามีตัวดามเนาะจำได้ไหมมีเกลือกับเบกกิ้งโซดานะครับแล้วเดี๋ยวเรามาหั่นกันไม่ต้องพักนะครับสามารถเอาขึ้นมาแล้วก็ หั่นรับประทานได้เลย เดี๋ยวเรามาหั่นข้างในดูนะครับ นี่ เห็นไหมครับ ดูความฉ่ำ ครับตอนหั่นมันจะรู้สึกเลยว่าเด้งนะครับแล้วก็ไก่ยังมีความ juicy อยู่นะครับนี่ เรียงเลย ที่เห็นเป็นสีชมพูหลายคนคิดว่ามันดิบความจริงไม่ดิบนะครับชมพูมันคือส่วนที่อยู่ติดกับข้างนอกความจริงอ่ะอุณหภูมิมันสุกไปนานแล้วแต่ไก่ที่ผ่านการหมักเวลามันมีเกลือกับเบกกิ้งโซดานะครับ สารสีชมพูในไก่ที่เรียกว่า ไมโอโกลบินนะครับมันจะ เสถียรมากขึ้นพอโดนความร้อนสีมันจะไม่ยอม fade เป็นสีเทานะครับเพราะฉะนั้นเวลาไปกินพวกไก่ย่างที่เขาหมักไว้นานๆบางทีย่างไว้นานสุกแน่นอนแต่ผ่าเข้าไปมันจะมีชมพูชมพูมันคือหลักการเดียวกัน นะครับอันนี้คือไก่ที่ ลวกได้อย่าง perfect นะครับหมักแล้วก็มีความนุ่มเห็นไหมครับเนี่ยพอกดมันจะมีน้ำไหลออกมาเห็นไหมครับนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูอกไก่นุ่มของเรานะครับอกไก่นุ่มของผมนะครับวันนี้ขอทานคู่กับพนมรุ้งข้าวกล้องหอมมะลินะครับเป็นข้าวหอมมะลิใหม่แท้ที่ยังไม่ได้ผ่านการขัดสียังคงมีเยื่อหุ้มผลต้นอ่อนและส่วนของเยื่อหุ้มเมล็ดอุดมด้วยคุณค่าทางอาหารทางวิตามินแร่ธาตุต่างๆรวมทั้งเส้นใยที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวสตรีมีครรภ์เด็กวัยเจริญเติบโตผู้ป่วยขณะพักฟื้นและผู้สูงอายุ อีกทั้งเป็นข้าวกล้องหอมมะลิใหม่ต้นฤดูทำให้นุ่มหอมรับประทานง่ายเหมาะมากๆเลยนะครับกับเมนูอกไก่นุ่มของผมในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชิมพร้อมกันกันเลยนะครับมาเกิบ อกไก่นี่ไม่ต้องใช้แรงกดเลยนะเห็นไหมแค่เอาช้อนตัดลงไปก็ นุ่มมากนะครับแล้วเข้ากันมากๆกับข้าวกล้องหอมมะลินะครับเพราะว่ามีความนุ่มเหมือนกันนะครับ ไก่นะครับมีความนุ่มมากแล้วก็มีรสชาติในตัวมันจะออกเค็มนิดๆนะครับแล้วก็กลมกล่อมกัดเข้าไปไม่ได้แห้งไม่ได้รู้สึกสากๆเหมือนเป็นเส้นๆเหมือนปกตินะครับมันจะรู้สึก นวลในปากไปเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีความชุ่มฉ่ำมีน้ำค่อยๆซึมออกมาจากอกไก่นะครับแล้วก็พอกินคู่กับข้าวกล้องหอมมะลินะครับมันเข้ากันมากเพราะว่า ข้าวกล้องมันจะมีความนุ่มหนึบนิดๆนะครับซึ่งเข้ากันได้ดีกับ texture ของอกไก่ที่มีความนุ่มละมุนชุ่มฉ่ำของสูตรที่ผมสอนไปวันนี้นะครับ ซึ่งพนมรุ้งข้าวกล้องหอมมะลินะครับปกติข้าวกล้องเนี่ยไม่ได้ผ่านการขัดสีนะครับทำให้ตัวรำยังอยู่มีวิตามิน B1 สูงนะครับช่วยเร่งกระบวนการเผาผลาญนะครับมีใยอาหารสูงนะครับและที่สำคัญการที่มีใยอาหารสูงช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลของตัวข้าวด้วยดังนั้นแพ็กเกจนี้นะครับเหมาะมากสำหรับคนที่รักสุขภาพนะครับต้องการลดน้ำหนักเพราะว่าโปรตีนสูงนะครับมีคาร์โบไฮเดรตชนิดดีและมีใยอาหารและวิตามินและแร่ธาตุในปริมาณที่พอเหมาะกับร่างกายด้วยอีกครับที่สำคัญนะครับปกติข้าวกล้องอาจจะกินยากมากแต่พนมรุ้งข้าวกล้องหอมมะลินะครับมีความนุ่มละมุนฟูในปากนะครับไม่รู้สึกว่ากินข้าวกล้องเลยครับเวลากินกับอกไก่นุ่มนะครับใครที่อยากกินข้าวกล้องแนะนำพนมรุ้งข้าวกล้องหอมมะลิน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับทุกคนครับสำหรับเมนูในวันนี้นะครับเป็นการสอนแค่ basic นะครับใครอยากได้ปรุงรสเพิ่มเป็นรสอะไรอะกระเทียมพริกไทยดำสามเกลือรากผักชีนะครับใช้สูตรเดิมนะครับแต่ว่าสามารถเติมพวกรากผักชีตำลงไปหมักก็ได้หรือเติมพริกไทยดำหรือเติมพริกไทยขาวก็ได้นะครับแต่สิ่งที่อยากเติมคือพวก เครื่องปรุงรสรสเปรี้ยวสมมติอยากได้รสต้มยำแล้วไปใส่มะนาวใส่น้ำส้มสายชูมันจะไปสะเทือนกับไอ้ความเป็นด่างของเบกกิ้งโซดานะครับเดี๋ยวไก่มันจะแทนที่จะนุ่มมันกลายเป็นสากดินนะครับสำหรับ episode นี้นะครับก็จบเสร็จสิ้นกันเพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้เกี่ยวกับการหมักอกไก่การต้มทำยังไงให้นุ่มนะครับแล้วก็การประยุกต์ใช้เมนูอื่นๆใครมีคำถามหรือถ้าอยากให้ทำเมนูอะไรอยากทราบ trick อะไรก็ตามนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ข้างล่างนี้ได้นะครับถ้าใครไม่อยากพลาด trick และเทคนิคการประกอบอาหารในชีวิตประจำวันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งนั่นเองนะครับเพจพนมรุ้ง Rice ไว้ได้เลยนะครับผมสำหรับ episode นี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกับ episode หน้าสวัสดีครับ